เอาละทุกคนคงจำ quest หาสมบัติที่เราหาได้เมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้ยไม่ใช่สิ part ก่อนหน้านี้ใช่ครับที่เราไปหาสมบัติของนักรบโบราณนะแล้วตอนนี้ก็คือ quest มัน re กลับมาตอนแรกผมก็นึกว่า quest นี้มันจะหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าของมันจะยังอยู่ที่เดิมไหมนะครับทั้ง3ชิ้นคือผมจำได้แม่นเลยแหละชิ้นแรกมันจะอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ชิ้นแรกหรอกคือมันไม่รู้ว่าไหนชิ้นแรกนะแต่ มันจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับอีกหนึ่งชิ้นเออใช่ตรงนี้จะเป็นหมวกนะ เฮ้ยตะเบียอย่างนี้มันก็แบบปั๊มตังค์ได้แบบเรื่อยๆเลยนะฮะแต่คือแบบนานๆทีมันจะขึ้นมานะครับคือแบบมันจะ reset อะไม่รู้ว่ากี่วันหรือกี่อะไรนะฮะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันสักครู่เดี๋ยวขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีน้ำมันไปหา สมบัติเนี่ย โอเคเต็ม สมบัติอีกหนึ่งชิ้นอยู่ข้างบนนี้แหละ ถ้ามันไม่หายไปคือมันไม่หายไปหรอกนะคือทุกที่มันอยู่ที่เดิม แล้วก็อีกหนึ่งไอ้มีดมันจะอยู่ ตรงคาราวานอะ สมบัติเอ๋ยเจ้าคงไม่หายไปนี่ไงฮะ <laughs> แล้วก็คือมันเอ้าเดี๋ยว ติดอะไรเดินไม่ได้ นี่ฮะจอกศักดิ์สิทธิ์ น่าจะประมาณแถวๆนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเดินขึ้นไปเลย นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ มีดมันจะปักอยู่กับโครงกระดูก ใช่หรือเปล่าเดี๋ยว ใช่ไหมหรือฝั่งนู้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ จำที่ผิดหรือเปล่า มันไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้ฮะ เท่าที่ไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นที่แรกที่ผมเจอแล้วคือผมไม่ได้จำด้วยไง ไม่ได้คิดว่ามันจะมีไงครับก็เลยแบบ ไม่จำด้วยว่ามันอยู่ส่วนไหนอ่านโอ้นี่ครับ โอ้จอดตรงที่เลย เอาลุงครั้งนี้ลุงจะไม่ได้รอผมนานแล้วนะ คือให้ quest ไปแป๊บเดียวผมทำไป3 นาทีเอง นะกับการหาสมบัติเนี่ยตอนนี้ผมชำนาญแล้วลุง ก็ ผมไม่ต้องการอะไรแค่เสียค่าน้ำมันให้ผมเฉยๆนะ 2,500 ใช่ครับ ว้าเรียบร้อยครับแล้วก็รับ quest ต่อเลย มันจะมีอะไรวะอยู่ระหว่างการก่อสร้างนี้น่าจะเป็นสร้างอะไรหรือเปล่าโอเค อุ้ยเขาต้องการไม้กระดานนะเท่าไหร่ 64 แผ่น โอ้ลุงขอมากไปหรือเปล่าลุงเดี๋ยวไอ้ส่งมอบรถล่ะ โอ้อันนี้ไม่ยากครับก็คือไปรับไอ้ อะไรวะรถเชื้อเพลิงนะฮะ เอาละฝนตกพอดี ค่อยรับที่ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวผมต้องไปแวะเอา ไม้อีก64ชิ้นก็คือไม้แพงครับ จะบอกนะว่าไอ้ปั๊มน้ำมันนี้เป็นของลุงอ่ะ เป็นธุรกิจเก่าแก่ที่ลุงลืมแล้วก็แบบ นี่ฮะนี่ไงไอ้ตัว ถังแก๊ส สงสัยลุงแบบ ไม่ต้องการทำที่แล้วลุงจะกลับบ้าน งั้นเดี๋ยวผมจัดให้ฮะ โอ้ฝนตกแรงด้วย มันพ่วงได้หรือเปล่ารถเราอะ กัก โอเค ดีค่ะ เดี๋ยวนะมัน พ่วงยังไง อันนี้มันรีเดี๋ยวนะ มันเกี่ยวกับประเภทหรือเปล่า ไม่รถคันนี้มันใส่ได้ไหม ลุงผมจะลากไปยังไงอะลุงเอารถอันไหนลาก มันต้องใช้รถลากอันไหน ถอยให้มัน โอเค วันนี้ใกล้เกินหรือเปล่า เอา จอดเอาวางไว้ตรงไหนครับลุง โอเคการลากไอ้ตัวแก๊สนั้นอาจจะต้องใช้รถกระบะลากนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้ quest ไม้ก่อนนะกันครับ โอ้250ลุงให้ผมน้อยไปหรือเปล่า ผมกลับบ้านไปตั้งไกลนะเปลืองค่าน้ำมันด้วย โอ้โหไม่มี quest รับเลย เอาละเดี๋ยว quest ไอ้ลากรถไอ้นั้นเดี๋ยวผมไว้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่มีกระบะนะเพราะว่ารถคันนี้มันอาจจะลากไม่ได้เพราะว่ามัน ไอ้ตัวถังแก๊สมันอาจจะหนักฮะไอ้ตัวน้ำมัน ก็เลยเอาไว้ก่อน เอาลากก่อนจะกลับบ้านนะเดี๋ยวซื้อของไปทำไอ้นี่ก่อนคือตอนนี้คือผมอยากทำยุ้งฉางเพื่อไว้เก็บของใน Farm เรานะฮะ ก็มันใช้อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องออกไปดูครับยุ้งฉางนี่ คอนกรีต50เหล็ก125เลย เหล็ก125ใช่ไหม คือทำมันเดียวก่อนนะฮะมันน่าจะพอ เหล็ก125เหล็ก เอามา150เลย แล้วก็คอนกรีตอีก200เหรอ ใช่เปล่า200หรือเท่าไหร่ มัวแต่คิดเรื่องเหล็ก เอ้ยเหล็กไอ้คอนกรีต50เอง เอาสัก2ชุด ตอนนี้2,000 โอ้มันเหล็กมันแพงนะ โอเคไม่เป็นไรครับเหลือไว้นิดนึง โอเคครับแล้วก็ยุ้งฉาง คือผมน่าจะทำไว้ โอ้โคตรใหญ่เลย <laughs> ต้องใช้พื้นที่วางให้มันหรือเปล่า เฮ้ยถ้ามีพื้นที่วางมันก็จะสวยด้วยนะฮะ ใช่ คือผมจะวางไว้ในแถวนี้แหละเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวทำไมมุมมองเปลี่ยนวะ เฮ้ย เอาเดี๋ยว มันเป็นบั๊กอะไรครับนี่เดี๋ยวนะ โอเค มันเปลี่ยนมุม เดี๋ยวต้องสร้างพื้นก่อน มันรองรับแค่ไหน เอาจริงไม่ต้องใส่พื้นก็ได้นะ มันน่ามันแล้วมันก็มีขอบเขตเหมือนกับไอ้กังหันลมด้วยนะครับ คือใส่ตรงนี้วางตรงนี้เพราะว่าจะ ให้มันถึงเล้าไก่ด้วยไง เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนวางลองดูนะว่ามัน ได้หรือเปล่า คงไม่ขวางทางหรอกมั้ง โอเค มันน่าจะมีบอกขอบเขตด้วยนะว่าถึงไหน เดี๋ยวช่างเถอะเอ้ยเดี๋ยว หรือผมจะเปลี่ยนมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เติม เราหันถูกทางไหม เฮ้ยนี่ไงมันมีบอกเอเรียด้วย ควบคุมถึงไหนเฮ้ยถึงนี่เลยครับ ถึงล็อกไก่อยู่โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ ถึงนู่นเลย ควบคุมทั้งหมดแล้วก็เราจะโหลดทิ้งก่อนนะฮะปัก แล้วก็วางใหม่วางใหม่ ตรงนั้นมันไม่ใช่ทางนี่เราต้องวางไว้ฝั่งนี้ นี่จะเป็นทางใส่ของ เอาละตอนนี้เราคุณได้ของมาแล้วแล้วรถของอยู่ไหน เอาจริงถ้าทำฐานใส่ก็สวยแต่โอเคไม่อะไม่ละขี้เกียจ เอ้า คอนกรีตซื้อมาเกินไปครึ่งหนึ่งเลยโอเคไม่เป็นไรเผื่อได้ทำอย่างอื่นด้วย ปักเรียบร้อยฮะ กด R เพื่อเติมอาหารเติมอาหารนี่คือยังไงเติมใส่ในนี้หรือเติมใส่ในนี้ เดี๋ยวผมไปสังเกตการก่อนมันมีอะไรนี่ป่ะมันอยู่ได้200นะ ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน ปิด เฮ้ยหมูเราตัวโตแล้ว แล้วมีหมูตัวเมียเปล่า ตัวผู้เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ตัวอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้นี่ไงมีตัวหนึ่งใช่เปล่าเออใช่ตัวนี้ตัวเดียว นี่ไงครับมี รูปจุกนมอยู่ ไอ้พวกนี้ก็สามารถไอ้พวกนี้ก็สามารถเชือดได้เพื่อไปขาย ตัวละ700เลยนะฮะเนื้อมันเอาไปขายอ่ะเออเฮ้ยไม่ใช่สิ600ถ้าแบบ เอาไปขายในร้านเนื้อหรือร้านอาหารมันจะราคาแพงนะครับแบบเนื้อมันราคาขึ้นอ่ะ โอเคเมื่อกี้ว่าจะไปดู <laughs> อาหารเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกโอเคเดี๋ยวผมลองกดดูแล้วกันเสีย200เองตอนนี้มีเท่าไหร่2 4ปักโอ้เติมอาหารในนี้โอเค ก็คือแล้วก็อาหารมันก็จะจ่ายไปใช่ปะ แบบจ่ายมาตรงเนี้ย นี่ฟูแล้ว คืออาหารมันก็จะจ่ายเขานี่เองนี่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่า ตัวนี้มี4 4กับ0อุ้ย อาหารจะหมดแล้ว แล้วก็น้ำยังเลย โอ้ยอาหารจะหมดแล้วเติมไปหน่อยดิ4แล้วเดี๋ยวมันต้องกดเติมเองไหม เออนี่ไง อาหารมันจะเติมยังไงอะ โอ้นี่ไงโอ้เราต้องมากด e เติมอีกครั้งหนึ่งเหรอ เดี๋ยวไปดูกัน มันเต็มฝั่งไหนบ้าง นี่เต็มนี่เต็มเอาได้ครั้งละ10เหรอ ครั้งละ10เองครับโอเค เดี๋ยวเติมอีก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  ปัก ฮะสูงสุดแค่นี้ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน4 เอ้ามันยังไง เดี๋ยวนะเติมให้แค่นี้เหรอ แล้วก็ไอ้เรื่องกังหันลมไอ้กังหันน้ำเดี๋ยวผมว่ายังไงผมก็ต้องโละทิ้งอยู่แล้วเพราะว่า มันต้องเอาไปมันจะคู่กับไอ้ยุ้งฉางพอดีนะไอ้กังหันลมตัวเนี้ยก็คือมันจะใช้น้ำแล้วก็ในการเติมน้ำด้วย งั้นก็ต้องพังทิ้งใช่ปะตรงนี้ พังทิ้งหรือทำใหม่ดี ทำใหม่ได้นะเพราะว่าตังมีฮะ เอาละเราจะทำใหม่กันดีกว่า นี่มันต้องคู่กันตรงนี้ครับ มันต้องอยู่คู่กันมันเป็นของคู่กัน แล้วก็กดดู area มันถึงหรือเปล่า ฝั่งนี้ถึงอันนี้ก็ถึงครับ ถึงแล้วก็เราจะได้เรือนกระจกแล้วด้วย ถึงอ้าว เราไก่เราก็ถึงโอเค ใช่เหล็กใช่ปะ 1,500เอาละเราจะไปซื้อเหล็กมาทำนี่กัน เพื่อดูว่าประสิทธิภาพมันจะโหดร้ายแค่ไหน เดี๋ยวผมยังข้องใจกับไอ้เจ้านี้อยู่นะฮะว่ามันทำไมมันเติมไม่ได้หรือว่ามัน ดูได้แค่อันเดียวก็คือ20คือเข้ามาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยก็คือแค่อันนี้อันเดียว20คือจบเลยก็คือเราไม่ต้องสร้างเยอะถ้าสร้างเยอะเราก็ต้องเติมเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เอาถังนี้ลงก่อน ตอนนี้เตรียมเชือดหมูแล้วฮะ เราต้องแบบ รีบเคลียร์ออกเพราะเป็นการอาหารเรามันจะลดเร็วขึ้น เลี้ยงไว้แล้วมันไม่มีผลประโยชน์เราก็ไม่ต้องเลี้ยงฮะ โอเคตอนนี้ กดเติมน้ำเรียบร้อย ปักเปิดฮะแล้วก็ไปดูน้ำเต็มไหม โอ้มีตัวตัวนั้นเลย เต็มเอ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมน้ำเต็มวะเนี่ย แล้วอาหารไม่เต็ม เอ้ย เอาเต็มนี่ ฝั่งนี้เต็มเดี๋ยวหรือเมื่อกี้มันอาจจะเป็น บั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองใหม่ฮะลองใหม่ ผมลองกดเติมใหม่ดิ โอ้อาหารก็คือมันจะเติมไม่เอง ก็คือมันเติมเข้าไปเรื่อยๆฮะหรือคือเราไม่ต้องกดเติม แค่เราเสียสละตังค์เราซื้อจับเรียบร้อยแล้วมันก็จะเติมให้เราไปเรื่อยๆเองครับ เราไม่จำเป็นต้องกดเติมแล้วก็ไอ้ตัวนี้น่าจะเติมไปเรื่อยๆเหมือนกัน เอาละทีนี้ผมก็ไม่ต้องเสียเวลากับไอ้พวกเติมหนอกเติมน้ำแล้วนะก็คือผมขี้เกียจเติมบอกตรง แล้วก็ไปดูหัวสปริงเกอร์ก่อน ผมไม่แน่เอ้ยเดี๋ยวเก็บองุ่นเราเก็บได้แล้วนี่ ปัก ผมเก็บแล้วมันตายอ่ะคือเนี้ยผมก็เซ็งเลย อันนี้เต็มแล้วโอเคอีกตะกร้าหนึ่ง จะไปขายกำไรเยอะ น่าตายอีกต้นละ <laughs> โคตรจะเบื่อไอ้พวกที่มันตาย ต้องรื้อแล้วถอนตัวเอง เรียบร้อยฮะรดน้ำไปเลย โอเค แล้วก็สปริงเกอร์ มันลดให้เราต้องมากดเองอะ เฮ้ย ได้กี่ต้นนะ4ต้นเลย เดี๋ยวเรามันวางตรงนี้ได้ไหมไม่วางตรงนี้ได้ มันได้4ต้นใช่ปะต้นนี้กับ4ต่อ4ก็คือตัวนี้คู่กันแล้วก็มันต้องใช้ประมาณตรงนี้ อันนี้ได้ปะเดี๋ยวเราลองก่อน เฮ้ยมันลามมาถึงนี่เลยอันนี้ก็ได้ มันมีบอกเอเรียไหม ตรงนี้เดี๋ยวลองก่อนนะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวเราวางตัวนี้ ดูซิมันจะถึงปะ ไม่ถึงครับก็คือมันได้4ช่อง ก็คือความกว้างก็4ความยาวก็4อะไรประมาณนี้ฮะ เอาจริงเราไม่ต้องซื้อเยอะฮะ นี่ สับเปลี่ยนเอา <laughs> อ๋อมันฉีดอยู่โอเค ตอนนี้ก็วางนี่ ปักโอ้โหไม่ต้องไปตักน้ำให้ลำบากแล้วตอนนี้ตักน้ำออกไปเก็บเลย <laughs> สะดวกสบายแล้วตอนนี้ครับ เปิดฉากเอาละพวกเจ้าคงจะต้อง ไปทำทุนต่อแล้วนะ โอเค คือมันไม่มีเชือดแบบวิธีใหม่แล้วแบบ กูไม่อยากใช้ปืนนะน่าสงสาร <laughs> เดี๋ยวนะ อาหารยังเตรียมอยู่ คือจะลดปริมาณการ อะไรวะ <laughs> ทรัพยากรลงใช่เพราะว่ามันเปลืองนะ แล้วพวกเนี้ยโตแล้วมันก็ยังกินอยู่งั้นก็ต้องจัดไปสักตัว2ตัว เอาแบบปืนนิ่งๆก่อนแล้วกันแบบไม่เสียงดังนะฮะรีโวเวอร์จัดไป ไม่ดีกว่านี่แหละ เอ้ยเอาเดี๋ยวโอ้ยังไม่ reload อีกแล้ว เอา reload ดิพี่ reload ใช่ คือผมต้องเก็บไอ้หมูที่มันมีลูกไว้อะนะฮะ ตอนไหนวะ เฮ้ยไปลั่นผิดตัวนี่เราไม่มีทำทุนต่อนะก็คือเอ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเค มันมีจุกนมอยู่ครับเดี๋ยวเราจะเหลือไว้สัก เอ้ย สังหารเงียบไปก่อน อย่าวิ่งอย่าวิ่งพลาดอย่าวิ่งพลาดเดี๋ยวยิงผิด ตัวไหนวะ โอเคตัวนี้ เขาบอกว่าจับหมูแต่เราไม่ได้จับว่าเราค่ะ โอเคเหลือ2ไว้เป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ ค่าที่เหลือไปแค่นั้นอะสงสารนะ <laughs> โหเราแบบ มันดีต่ออันนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเราไปทำทุนไง ไม่รู้กล่องพอไหมผมลืมอ่ะอย่าออกอย่าออก เดี๋ยวโดนเชือดนะบอกเลย มี5กล่องกับกี่ตัววะเนี่ยเอ้ยอย่าดี อย่าเข้ามาเอ้ยมันอ้วนมันออกไม่ได้ เข้ามานั่นแหละ ตัวนี้ก่อนเลย ก็คือมันจะเศษนะฮะก็คือมันหนึ่งตัวมันก็มี26ชิ้นครับ แต่ละกล่องเราจูได้24ไม่เป็นไรฮะเราไปทำทุนต่อเฮ้ยเอ้า บ้าไปแล้วทำไมได้22ชิ้น หรือว่ามันยังโตไม่เต็มที่ เฮ้ย ถามจริงแล้วอีก2ชิ้นอีก4ชิ้นไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวผมวางไอ้นี่ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลองเก็บกล่องใหม่ดู เผื่อมันไอ้นี่เผื่อมันจะแบบ สุ่มเอานะครับว่า1ตัวจะมี26หรือ22อะไรเงี้ย แต่ผมเก็บทุกทีมันก็เกินทุกทีนะฮะ24เต็มเลยก็เศษอีก2ชิ้น หรือว่ามันยังโตไม่เต็มที่อ่ะได้22อีกแล้ว เฮ้ยนี่ไงเจ้าตัวนี้ออกลูกแล้ว เฮ้ยแล้วก็ไอ้หมูตัวเมียตัวเนี้ยคือผมไม่จำเป็นต้องฆ่านะฮะ เพราะว่าเราไป ตามจริงอ่ะมันจะมีหนึ่งตัวที่ผมซื้อมาใช่ไหมแต่ตัวนั้นคือมันตาย <laughs> แล้วก็เลย มันจะมีไอ้หมูพวกนี้ที่มันยังเหลือรอดเป็นไอ้นี่อยู่ครับสายพันธุ์อีกสายพันธุ์ มันจะมีสปีชีส์ที่แบบ จะเป็นเพศเมียอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าตัวนี้มันจะ ให้เนื้อหรือเปล่าให้เนื้อเยอะไหมหรือว่ามันจะให้เนื้อเยอะเฉพาะตัวที่เราซื้อมา ไอตัวแถมนี่ไม่เยอะคุณก็เอาไปเฮ้ยอ่ะกล่องนี้24นะครับ ก็อาจจะสุ่มแหละโอเคเลือดมันจะโตไปเต็มที่นะ โอเค เก็บฮะ กูเองคงไม่เข้ากล่องกูได้หรอกมั้งเฮ้ยเอาเดี๋ยวไม่ได้เก็บ ไม่ได้จะลากเองไปด้วย เอาเหลือ22 24อ้าวแล้วมันเหลืออีกกล่องนึงอ่ะเฮ้ย งั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องรอ <laughs> ขออภัยในความหยาบคายด้วยนะฮะ จัดไปฮะก็คือไอ้หมูหนึ่งตัวมันมีเพื่อนอยู่แล้วฮะก็ มันแหละ เราก็ประเด็นศึกมันซะแล้วก็ไปทำทุนต่อ นี่ไงอีกหนึ่งชิ้นโอเค อ้าวนี่ เฮ้ย เต็ม โอเค23ไม่เหลือนะ เอาละฮะเอากลับ วางไว้ข้างนอกก่อน หนูหมูออกขี้เกียจ ตามกลับ ปักเฮ้ยเดี๋ยวปิดไว้ด้วย โอเคครับที่เหลือเราก็ไปทำทุนต่อได้ไง เฮ้ยผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเอาเนื้อมาขายแล้วผมจำได้ว่ามันมี รู้สึกเนื้อหมูมันจะขึ้นราคานะฮะ งั้นก็ลองดูซิว่ามันจะยังขึ้นราคาอยู่ไหม คือผ่านหนึ่งวันก็คือมันจะเปลี่ยนไป อ้าวคราวนี้มีนุ่ม นมที่ขึ้นกับชีสนะฮะโอเคขายนี่ก็ได้ไม่เป็นไร ดูซิครับเท่าไหร่700 600 720โอ้โหรวยเลยฮะ ขายเนื้อหมู ไปทำ quest กับป้าไหมไม่อะกับคุณยายไม่ดีกว่า โอ้องุ่น200เลย20ชิ้น40 800โอ้โหรวย5,000นะตอนนี้ ขายหมูยกเรา5,000โอ้โหโคตรรวยเลย โอเคเดี๋ยวมาดูรถก่อนเพื่อเราจะไปทำไร่คือผมอยากทำ Farm ข้าวอะนะฮะที่อยู่ข้างบ้านเรา มันจะมีรถ นี่ฮะรถทำการเกษตร รถเกี่ยวข้าวก็คือตัวนี้มันจะ อะไรยังไงวะ <laughs> มันจะใช้เฮ้ย 2,000 เอง อ้าวไม่ซื้อก็ ไม่ได้แล้วฮะ แล้วก็มันก็จะมีหางมันด้วยคือเราต้องไปลากหางมันด้วยใช่ปะ รู้สึกว่าผมซื้อรถผิดหรือเปล่านะฮะ <laughs> แล้วก็มีแท็กเตอร์ แท็กเตอร์นี่ใช้ทำอะไร ไอ้รถเกี่ยวน่าจะใช้แค่เกี่ยวข้าว แล้วคือเราต้องซื้อแท็กเตอร์เพื่อทำการขุดกับไอ้นี่หรือเปล่า โอเคงั้นผมซื้อแท็กเตอร์ก่อนเลยนะฮะ เพื่อจะทำการเกษตรแล้วก็เติม <laughs> คือซื้อไปก่อนนะฮะ แล้วก็เราต้องไปลากเอาหางมันอีกรถจอดไหนเอ้ยนี่ไงแท็กเตอร์ โอเครถนั้นเราไปก่อน แล้วน้ำมันไม่มีด้วยครับ <laughs> โอ้เจ๊งเลยโอเคตรงนี้เขาก็จะมีบอกด้วยว่า มีอะไรบ้างก็คือเราสามารถปลูกเมล็ดพืชอะไรได้แล้วนะฮะแล้วก็มีรถใส่ปุ๋ยแล้วก็ไอ้ที่ไอ้นี่มัน ตรงนี้น่าจะเป็นปลูก เมล็ด เอ้ยเดี๋ยว Farm ผักไอ้ Farm นี้ดิ โอ้ยเคน้ำมันไม่มี <laughs> เจ๊งเลยครับ ผมจำได้ว่าในร้านนี้มันจะมีถังน้ำมันด้วย งั้นเราก็ซื้อน้ำมันในถังนั้น ถ้าผมซื้อถังน้ำมันแล้วไม่ได้ถังน้ำมันด้วยนี่คือผม <laughs> ซวยอยู่นะ มีถังแล้วไม่มีน้ำมันเนี่ย อันนั้นก็ไม่เอานะครับ โอเคจอดเลย แล้วก็ถังซื้อถังก่อน แล้วก็ให้หางลากมันเดี๋ยวผมเอาไปแค่หางเดียวก่อน มันจะมีหาง เฮ้ยไม่แน่นะฮะรถ คันนี้อาจจะลากไอ้ถังแก๊สได้ <laughs> หางลากอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับ มันจะมี2ชนิดอันนี้จะเป็นหางปลูก นี่พรวนดิน พรวนดินนี่เราน่าจะใช้กับ ปลูกข้าวหรือเปล่า โอเคซื้อหางไปก่อน400แล้วก็ที่พรวนดิน เดี๋ยวมันต้องมีข้าวด้วยดี เฮ้ยเดี๋ยวผมน่าจะซื้อไปไม่ได้น่าจะเอากลับไม่ได้ประเด็น ถังน้ำมันด้วย จะวางไว้ยังไง เดี๋ยวขั้นแรกเติมน้ำมันก่อน แล้ว ประเด็นคือ ว่าแล้ว <laughs> โอ้สวรรค์ไม่เข้าข้างเลยแล้วจะซื้อ ถังน้ำมันมาเพื่ออะไรครับเนี่ย ซื้อมาแล้วไม่มีน้ำมันว่าแล้ว <laughs> เอาละก็หลังจากที่วิ่ง4x100ไปซื้อน้ำมัน แล้วก็ได้น้ำมันมาเติม แล้วก็คือถังน้ำมันกลับไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะเติมไม่เต็มไว้ก่อน เฮ้ย ถังโคตรใหญ่อะ1 แกลลอนไม่พอฮะแล้วได้ครึ่งถังด้วย แล้วก็กรุณาใช้อย่างประหยัดด้วยนะฮะ เอาละเราจะใส่หางกันเลย ปักมันต่อให้ไหม เฮ้ยเอาเดี๋ยว โอ้กดชิปเพื่อต่อหางเอ้า งั้นรถลากผมก็ต่อได้ดีผมว่าเอาจริง มันมีกดชิป ฟาบจอดที่บ้านเลยโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มีรถที่บ้านทั้งหมด3คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีไอ้หางปลูกแล้วก็รถแทรกเตอร์ไว้ใช้ปลูกนะครับ ก็ น่าจะไว้ปลูกกันในภายภาคหน้าแล้วกันโอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ได้เพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ